เอารถที่แปดเขาบ่ลงก็เลยนั่น
จับเรื่องหน่อยพ่อ เดี๋ยวผมอธิบายการใช้งาน
รถที่แปดเขาบ่ลงก็เลยไปกึ่งไม่งาออกมันเลยหู้ผ้าเอาก็
พ่วงพ่วงวัชมนฟาร์ม พ่วงช่างบอยสาร
เจ้าของพ่วง
อันนี้ด้วยครับพ่ออันนี้มันเป็นสลักเลยครับอยู่ข้างล่างนี่ไหมครับนะเห็นว่าพ่อกดอะไรนี่มันจะเป็นล็อกสองข้างนะ
คาม
ใส่กิ๊บเข้าไป
แค่นี้
แม่มันก็ไปแล้วมันก็ขึ้นนะ เดี๋ยวพอพอดึงสลักออก อ่านะครับ เก็บไว้ในกล่องเครื่องมือ พอลองยกดำเลยครับเออแต่ก่อนก่อนก่อนยกดำพ่อต้องไปเปิดฝั่งซ้ายก่อนครับ ครับ พอจะดำด้วยพ่อต้องปลดนี้ก่อน ก็เปิดท้ายดูแล้วค่อยปลดสลักข้างหน้า ปลดท้ายปุ๊บ
โอ้โอ้โอ้ตัวนี้แค่นี้แล้ว
แมนแล้วพ่อก็ไปยกข้างหน้าเลยครับ เอาพ่อ ลองยก ลองยกดูครับ
ง่ายอยู่
ปล่อยเลยอ่าอ่าอ่า
ตัวนี้ไปตัวนี้พอดีสิบเจ็ด
ตัวนี้เป็นตัวค้ำไหมครับตัวค้ำเวลาเราทำความสะอาดนะครับเราจอดที่โล่งๆนี้ไหมครับน้ำมันจะว่าขังพื้น นี่ตัวนี้ไหมพ่อใส่เข้าไป
ยกขึ้นไปบนรุ่น ยกใส่บนใส่บางหน่อย
ครับ
บาง
ค้ำเอาไว้เวลาเราจอดที่โล่งๆนี้ไหมพ่อให้น้ำมันไหลลงไปไม่ให้มันกองอยู่ตรงนี้ ถ้ามันกองนี้จะเป็นสนิม พื้นจะผุ
แค่นี้มันบ่
แม่นครับ
เปิดข้างไง
แล้วก็เปิดข้าง
เออเออเปิดทางกับพ่อรู้จักอยู่ดอกเห็นเบิ้งเบิ้งนี่ดูให้
เปิดข้าง
เบิ้งคักเบิ้งนี่
วนวนหูจักว่าเหลือเท่านั้นเท่านี้ขั้นเดียวมาส่ง
ใจ
ก็ว่าเดือนตุลาเนาะก็คือว่าคันคันคนว่าเดือนพฤศจิกาต้นเดือนพฤศจิกาก็บ่ได้ขึ้นตัวเราก็บ่ได้โทรถาม
มันมันมีมันต้องไหลไปแหละพ่อเพราะว่าบางทีมันก็ชันนะครับ
เออก็ว่าโอ้งานหลายคักเนาะว่ะ
ผมใจแล้วครับ
นี่ก็เป็นตัวล็อกน็อต
โอ้ตัวล็อกตัวล็อกไว้ได้ยินว่าได้ยินว่าเห็นไหม
ได้โอเคแล้วครับ สวัสดี
มันจังบ่ดัง
แมนครับ
จ้าก่อนสวัสดีจ้าคน
ครึ่งครึ่งครึ่ง
แมนแมนแมนครับ
สวยก่อน สวัสดีจ้าคนสวยไม่จ้า
จะถอดออกเลย
โอ้เฮีย
มันจะรีวิวเลยนี่ถอดออก
โอ้
พอฝั่งนี้ปุ๊บเอาออก
วันนี้พ่อว่าได้เบิ่งรีวิวแล้วบัดนี้สัมผัสของเจ้าของแล้วบัดนี้
โอ้เราขนขนมันฝั่งนี้นะพ่อ
<laughs>
มีแต่สิเบิ่งเจ้าของรีวิว
ขนฝั่งนี้พอขึ้นปุ๊บปุ๊บพอมันเต็มแล้วก็เอาตัวนี้มาใส่ มันจะง่าย
ดีอยู่ดีอยู่
อ่ะยังบ่สูง
ดีอยู่ละถือถือถือว่าเก่งก็กันอยู่แล้วคนก็ได้สมองก็ได้พัฒนาดีอยู่ก็
เป็นช่างละ
ตะกี้ตะกี้เห็นแลนกับว่าดังคุกเข่งเข่งอยู่หลายเขาเราไปได้ยินว่านอดโอ้ของกูว่าท่านได้ฮอดคิวต้องได้แบบนี้เด้อขึ้นว่าอยู่ พอดีพอดีครับมีตัวล็อก
พัฒนาไปเรื่อยๆ อันใดมันดีกับปรับปรุงให้ค่ะ
อ่านลอกแล้ว
มีแนวหลอก
ล็อกไว้เลยครับพอเกียร์มันขันไม่ได้
รุ่นก้อนหน้านี้บ่มี
ซุ่มซุ่มสุดที่แรกว่ามีแม่นบ่
บ่ได้เนาะ บ่ได้เจาะหูให้
วอครับ
แม่นค่ะ แต่ก็แบบมีแบบนี้หลายคันแล้วพ่อ
โอ้จังบ่อยมหาสารคามใส่
ประมาณสิบขั้นขึ้นหลังนี่ล่ะ
โลโก้งามบ่เก่าอีกแล้วแหมบานค่ะ
โอ้ยเจ๊ไปสายยัน ยันคนเรียนมาถามอยู่ดอก
ใส่โลโก้งามบ่เก่าบานนี่ซุ่มเห็นซุ่มถาเบิ่งพอแห้งแล้วเด้เดี๋ยวนี้
ช่างคันนี้เป็นคันที่เท่าไหร่นะของปีหกสี่
ร้อยสี่
คันที่หนึ่งร้อยสี่แม่ ปีนี้
โอ้แน่นอนเลยเว้ย
ส่วนสิบฮอดปีใหม่ก็สิ ร้อย
ว่าคือว่างานอันว่ามันเด็ดไปไกลพยายามทำใจอยู่เด้ว่าทำเบิ่งมื้อนี้มื้อนี้ได้จ้างเขาเจ้ามาลากรถกระซ่าได้ไปดึงให้เขาเจ้าดิ
ยี่สิบซะ ร้อยสามสิบ
มันงัดปุ๊บมันก็จะมีเลทไปนิดนึงพอเพราะว่า
ขั้นที่ร้อยสี่ของปี
แมนค่ะ
มันไม่รถไกลดอก
แมน
ปีหนึงได้ร้อยกว่าขั้น
ปีหนึ่งเอามือปีละร้อยห้าสิบขั้นกับพ่อนะแม่เนาะ
ร้อยห้าสิบพันเพิ่นจะ
เห็นแล้ว
โอ้
แสน
เอาเอารถนี้ป่ะ
ยเดี๋ยวไปไว้ใส่เนาะเงินนี่เนาะ
กับเสียไทย
แม่อยู่ลานเล็ก <laughs> เงินอยู่ลานเล็กจ้ะ
เฮียกับพ้องกัน เอาน้องทัชมนพามจ่ายเงินเพิ่นเร็ว
เดี๋ยวคลิปหน้าเข้าไปเจอกันอำเภอหนองสองห้องขอนแก่นละค่ะ ตามด้วยจังหวัดลำพูนจ้ารอครูทั้งสอง
ขายก็ได้ ถ้าถ้าเราไปรางมันจะมีแมคโครไหม
ขอบคุณเอฟ ซีทุกคนที่ติดตามคลิปของอูซางบอยหลายๆจ้า
รถกดตรงนี้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ
กดตรงมันทั้ง